ต้องบอกว่ายุคนี้ขนาดหน้าจอคอมที่มาแรงมากๆ คงหนีไม่พ้นจอคอมขนาด 34 นิ้วนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับเหตุผลหลักๆที่ไซส์นี้มานิยมกัน เราสรุปมาให้หลักๆ 3 ข้อเลยครับ ข้อแรกเลยก็คือขนาดที่ใหญ่ การใช้งานของเราจะได้ประสบการณ์ที่เต็มตามากขึ้น จอ 34 นิ้ว นอกจากจะช่วยให้เราเห็นรายละเอียดได้ชัดเจนแล้ว ยังทำให้พื้นที่การทำงานบนหน้าจอของเราสะดวกขึ้นด้วย ตรงนี้ก็ส่งผลให้ productivity เราดีขึ้นในทางอ้อมด้วยครับ ข้อที่ 2 เป็นจอที่ความละเอียดสูง จอ 34 นิ้วส่วนใหญ่ต้องมาพร้อมกับความละเอียดที่สูง ซึ่งขั้นต่ำในตลาดจอเนี่ยยังไงก็ต้องความละเอียด 2K ขึ้นไป แปลว่าถ้าเราซื้อไซส์นี้นะครับ สิ่งที่ตามมาเลยก็คือจอที่มีความละเอียดสูงครับ ข้อต่อไปครับสำคัญมากๆเลยครับ อัตราส่วนเป็น 21:9 อันนี้เป็นเหตุผลหลักเลยที่คนเล่นจอ 32 นิ้วเนี่ยขยับมาเป็นจอ 34 นิ้ว ซึ่งเอาจริงๆครับขนาดห่างกันแค่ 2 นิ้ว แต่ด้วยอัตราส่วนที่เป็น 21:9 นะครับ ก็ตรงกับอัตราส่วนหนังส่วนใหญ่ในตลาดด้วย ทำให้เวลาเราดูหนังดู Netflix ครับจะเต็มจอมากกว่าจอ 16:9 ที่เขาจะเหลือพื้นที่ตรงด้านบนกับด้านล่างเอาไว้ และยิ่งถ้าเราดูจอโค้งด้วยก็จะทำให้มุมมองของภาพดูครบเต็มตามากกว่าเยอะเลย ซึ่งวันนี้ครับ Mercular ขอแนะนำ 5 จอคอม 34 นิ้วใหญ่เต็มตาขนแบรนด์ดังๆหมดเลยครับ เริ่มที่ราคาหลักพัน ไปจนถึงตัวท็อปจบกันที่ครึ่งแสนเลยครับ และก่อนไปชมครับยังไงอย่าลืมกดติดตามพวกเรา Mercular กันก่อนด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกครับกับแบรนด์ iPason ที่เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์จอที่มาแรงมากๆ ราคาคุ้มสุดๆ ในวินาทีนี้กับ iPason จอ 34 นิ้วของเขาที่ราคาต่ำกว่าหมื่นด้วย แถมได้ refresh rate ที่สูงมากๆ ถึง 165 Hz Response time ก็ต่ำเพียง 1 millisec สำหรับค่าสีครับก็แสดงได้ 16.7 ล้านสี และรองรับค่าความแม่นยำสี sRGB 99% ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อครับก็มีมาให้แบบกำลังดีเลยครับ HDMI เวอร์ชัน2.0 นะครับ มีมาให้ 2 ช่อง DisplayPort 1.4 ให้มา 2 ช่อง และก็ช่อง AUX 3.5 สำหรับต่อหูฟังก็มีมาให้ด้วยครับ โดยรวมแล้วตัวนี้อาจจะเสียเปรียบตรงที่เป็น Panel VA แล้วก็พวกดีไซน์วัสดุต่างๆ อาจจะไม่ได้ดูพรีเมียมมาก แต่ก็แลกมากับราคาที่คุ้มมากๆ ใครที่งบน้อยอยากได้จอดีๆ จอใหญ่ๆ ก็แนะนำตัวนี้เลยครับ มาที่รุ่นนี้กันบ้างครับ จาก Xiaomi ก็เป็นจอ 34 นิ้วสุดฮิตที่สเปคดีไม่แพ้รุ่นอื่น กับ Xiaomi Curved Gaming Monitor ตัวนี้เป็น Panel VA เช่นกันนะครับ ได้ refresh rate อยู่ที่ 144 Hz ก็จะน้อยกว่าตัวแรกนิดหน่อย Response time อยู่ที่ 4 millisec และช่วงสี sRGB 121% และรุ่นนี้ก็จะมีฟีเจอร์สำหรับเกมเมอร์นะครับ อย่าง AMD FreeSync Premium โหมดลดแสงสีฟ้า ก็จะช่วยในการเล่นเกมให้ลื่นมากขึ้นครับ ส่วนพอร์ตนะครับ มี HDMI 2.0 และ DisplayPort 1.4 มาให้อย่างละ 2 ช่อง และก็ AUX 3.5 มาให้เช่นเดียวกับตัว iPason เลยครับ ส่วนอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ตัวคอมก็สามารถปรับใช้ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน นอกจากนั้นมีการดีไซน์ขาตั้งให้ซ่อนสายได้ ช่วยให้โต๊ะของเรามีความเป็นระเบียบมากขึ้นด้วย เหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากให้โต๊ะคอมเนี่ยมีความ clean มีความโล่ง ใครที่อยากได้จอที่มีดีไซน์ดูมินิมอลและได้จอโค้งด้วยก็ต้องเป็นรุ่นนี้เลยครับ สำหรับตัวที่ 3 ที่จะมาแนะนำนะครับ ก็จะเป็นจอจากแบรนด์ gigabyte โดยจอรุ่นนี้ก็มาพร้อม Panel IPS Refresh Rate อยู่ที่ 144 Hz และ Response Time ที่ต่ำเพียง 1 millisec มีค่าขอบเขตสี DCI-P3 91% และ sRGB ที่ 117% โดยจุดเด่นหลักๆของจอรุ่นนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ต่างๆ ที่ช่วยในการเล่นเกมนะครับ อย่าง AMD FreeSync หรือถ้าเพื่อนๆมีทั้งคอมและโน้ตบุ๊กเขาก็จะมีฟีเจอร์ KVM ที่สามารถควบคุมอุปกรณ์ผ่านเมาส์และคีย์บอร์ดชุดเดียวได้ โดยการกดสวิตช์สลับบนจอได้เลยนะครับ แล้วก็มี Black Equalizer ที่ช่วยในเรื่องของการเห็นวัตถุในที่แสงน้อยชัดมากขึ้น ฟีเจอร์ Flicker Free และฟีเจอร์ลดแสงสีฟ้าช่วยรักษาสุขภาพของดวงตาด้วยนะครับ เรียกได้ว่าสเปคจัดเต็มมากๆครับทั้ง panel แล้วก็พวกฟีเจอร์เล่นเกมต่างๆนะครับ สำหรับตัวพอร์ตนะครับก็มีมาให้แบบจัดเต็มเช่นกัน HDMI มี 2 ช่องนะครับ DisplayPort มี 1 ช่อง แล้วก็มีช่องเสียบ USB-C USB Type B USB 3.0 อีก 2 ช่องครับ และแน่นอนครับช่อง AUX 3.5 สำหรับเสียบหูฟังก็มีมาให้บนจอเลยครับ ตัวต่อไปนะครับขยับมาที่จอสายทำงานสำหรับกราฟิกสายถ่ายรูป สาย grading สีกันบ้างนะครับกับจอ Panel IPS จาก dell โดยตัวนี้ก็จะเป็นจอสำหรับการทำงานอย่างแท้จริง เพราะสเปคของรุ่นนี้จะเน้นไปทางค่าสี และสีสันที่เที่ยงตรงมากกว่ารุ่นอื่นๆ อย่างเทคโนโลยีของ Panel IPS Black Technology ให้สีดำที่ดำที่สุด มุมมองกว้าง แสดงค่าสีได้สูงถึง 1.07 พันล้านสี ค่าขอบเขตสีทั้ง DCI-P3 98% sRGB 100% และ REC 709 100% ครับ แต่อย่างที่เราบอกไปนะครับว่าจอรุ่นนี้เนี่ยเน้นสำหรับการทำงานเป็นหลัก ใครที่จะไปเล่นเกมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า refresh rate เขามีมาให้แค่ 60 Hz เท่านั้น ใครที่ต้องการความ smooth ในการเล่นเกม ก็อาจจะต้องมองหาจอ 120 Hz ขึ้นไปนะครับ สำหรับฟีเจอร์ของเขานะครับเขาก็จะมีโหมด Comfort View Plus ช่วยลดแสงสีฟ้าลง แต่แสดงสีสันได้ชัดเจนและแม่นยำเหมือนเดิมครับ สำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อก็มีพอร์ตพวกอำนวยความสะดวกมามากเลยครับ ทั้ง USB-C 90 วัตต์ ที่สามารถต่อได้ทั้งจอ และก็เสียบชาร์จแบตไปได้นะครับ พอร์ตเสียบสายแลน RJ45 DisplayPort และ HDMI อันนี้ก็เรียกได้ว่าสเปคเทพมากๆสำหรับสายทำงานครับ สำหรับรุ่นสุดท้ายที่เราเอามาแนะนำกันนะครับ ก็จะเป็นจอ 34 นิ้วจาก Samsung ตัวนี้ panel ของเขาครับก็จะเป็น panel OLED ช่วยให้มีสีขาวที่ขาวสว่างมากขึ้น และสีดำที่เข้มมากขึ้น ส่วน refresh rate ของเขานะครับสูงถึง 175 Hz และ response time ที่ถูกใจสาย gaming อย่างแน่นอน เพราะว่าต่ำมากๆ ไม่ถึง 1 millisec อยู่ที่ 0.03 millisec เท่านั้นครับ เรียกได้ว่ารวดเร็วกว่าจอยี่ห้ออื่น รวมถึงจอของ Samsung เองด้วยนะครับ ส่วนฟีเจอร์นะครับแน่นอนว่าเขาก็จะมี AMD FreeSync ช่วยให้การเล่นเกม smooth มากขึ้นครับ นอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งฟีเจอร์เด็ดๆของจอ Samsung นะครับ เพราะว่าตัวนี้สามารถใช้งานเป็นสมาร์ททีวีได้ด้วย ก็สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต แล้วดูซีรีส์ที่เราชื่นชอบผ่านตัวจอนี้ได้เลยครับ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อตัวนี้ให้มาน้อยแต่ครบถ้วนกับ Mini DisplayPort 1 ช่อง Micro HDMI 1 ช่อง และ USB-C อีก 2 ช่องครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลครับก็เป็น 5 จอที่เราเอามาแนะนำนะครับ ส่วนสเปคเทียบกันแล้วต่างกันขนาดไหนนะครับ ก็เราทำตารางสรุปมาให้แล้วครับ โอเคครับ ก็เรียกได้ว่าจอ 34 นิ้วก็เป็นขนาดที่เผื่อเหลือเผื่อขาด ซื้อทีเดียวซื้อแค่จอเดียวก็อยู่ได้ยาวๆ ไม่จำเป็นต้องซื้อจอมาต่ออะไรเพิ่มเลยครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้หลายแบรนด์ก็เริ่มทำจอขนาด 34 นิ้วออกมาให้เราเลือกซื้อกันมากขึ้น ซึ่งแต่ละจอเขาก็จะมีฟีเจอร์เฉพาะ เน้นไปกันแบบชัดๆ ทั้งทำงานและเล่นเกมเลยครับ ซึ่งใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็คลิกเข้าไปดูลิงก์ที่เราแนบให้ด้านล่างได้เลยครับ ยังไงก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราmercularด้วยนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ